ผู้รู้อริยสัจหาหลงสร้างทุกข์ขึ้นเพื่อตัวเองไม่ ภิกขุทั้งหลายส่วนบุคคลเหล่าใดแลจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามรู้อยู่ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้แล้ว เขาเหล่านั้นย่อมไม่ยินดีในเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับใจเลย เขาผู้ไม่ยินดีแล้วในเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดนั้นๆ ก็ไม่ก่อสร้างขึ้นซึ่งเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้นนั้นๆ ครั้นเขาไม่ก่อสร้างเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดนั้นแล้วก็ไม่ตกจมลงในเหวแห่งความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจ และความคับใจได้เลย เราย่อมกล่าวบุคคลเหล่านั้นว่าเขาพ้นไปจากทุกข์ทั้งหลาย มีความเกิดความแก่เป็นต้นไปได้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ ทุกข์ประเภทใหญ่ๆก็มีพอแล้วสำหรับสัตว์จะสำนึกตัวมารู้อริยสัจ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษตัดหญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้ในชมพูทวีปนี้นำมารวมไว้ในที่เดียวกัน ครั้นนำมารวมไว้ในที่เดียวกันแล้วกระทำให้เป็นเครื่องเสียบร้อย ครั้นกระทำให้เป็นเครื่องเสียบร้อยแล้วก็เสียบสัตว์ใหญ่ๆในมหาสมุทรที่เครื่องเสียบขนาดใหญ่ เสียบสัตว์ขนาดกลางๆในมหาสมุทรที่เครื่องเสียบขนาดกลาง เสียบสัตว์ขนาดเล็กๆในมหาสมุทรที่เครื่องเสียบขนาดเล็ก ภิกขุทั้งหลายสัตว์ใหญ่ๆในมหาสมุทรยังไม่ทันจะหมด แต่หญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้ในชมพูทวีปนี้ก็หมดเสียแล้ว ภิกขุทั้งหลายสัตว์ตัวเล็กในมหาสมุทรขนาดที่เสียบด้วยเครื่องเสียบได้โดยยากนั้นมีมากกว่านั้นมากนัก ข้อนี้เพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเพราะมันมากโดยตัวมันเล็กข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายอบายก็กว้างใหญ่อย่างนั้นเหมือนกัน จากอบายที่กว้างใหญ่อย่างนั้นก็มีทิฏฐิสัมปันนบุคคลหลุดพ้นออกมาได้ เขารู้ตามเป็นจริงว่านี้ความทุกข์ นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ พอรู้อริยสัจ ทุกข์เหลือน้อยขนาดฝุ่นติดปลายเล็บเทียบกับปฐพี ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปฐพีนี้ข้างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปฐพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้นเมื่อนำไปเทียบกับมหาปฐพีย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกาลภาค ภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อนย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกาลภาค นั่นคือความทุกข์ของโสดาบันผู้สัตตขัตตุปรมะ ผู้เห็นชัดตามเป็นจริงว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ ผู้ไม่รู้อริยสัจชื่อว่าตกอยู่ในที่มืด ภิกขุทั้งหลายบุคคลเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามไม่รู้อยู่ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ เขาเหล่านั้นย่อมยินดีต่อสิ่งอันเป็นปัจจัยปรุงแต่งที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้น เขายินดีแล้วก็สร้างปัจจัยนั้นๆ ครั้นก่อสร้างแล้วก็ตกจมลงสู่ห้วงแห่งความมืดอันกระทำให้เป็นเหมือนตาบอด ได้แก่ความมืดคือความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับใจ ภิกขุทั้งหลายบุคคลเหล่านั้นเรากล่าวว่าเขาไม่พ้นไปจากทุกข์คือความเกิดเป็นต้นไปได้เลย ภิกขุทั้งหลายส่วนบุคคลเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเมื่อรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ บุคคลเหล่านั้นย่อมไม่ยินดีต่อสิ่งอันเป็นปัจจัยปรุงแต่งที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้น เขาผู้ไม่ยินดีแล้วย่อมไม่ก่อสร้างปัจจัยนั้นๆขึ้น ครั้นไม่ก่อสร้างแล้วก็ไม่ตกจมลงสู่ห้วงแห่งความมืดอันกระทำให้เป็นเหมือนตาบอด ได้แก่ความมืดคือความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจ ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าเขาพ้นไปจากทุกข์คือความเกิดเป็นต้นไปได้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ผู้ไม่รู้อริยสัจชื่อว่าตกอยู่ในหลุมเพลิงเป็นนิจ ภิกขุทั้งหลายบุคคลเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเมื่อไม่รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ เขาเหล่านั้นย่อมยินดีต่อสิ่งอันเป็นปัจจัยปรุงแต่ง ที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้น เขาผู้ยินดีแล้วย่อมก่อสร้างปัจจัยนั้นๆขึ้น ครั้นก่อสร้างแล้วก็เร่าร้อนอยู่เพราะความแผดเผาของความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับใจ ภิกขุทั้งหลายบุคคลเหล่านั้นเรากล่าวว่าเขาไม่พ้นไปจากทุกข์คือความเกิดเป็นต้นไปได้เลย ภิกขุทั้งหลายส่วนบุคคลเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเมื่อรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ บุคคลเหล่านั้นย่อมไม่ยินดีต่อสิ่งอันเป็นปัจจัยปรุงแต่ง ที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้น เขาผู้ไม่ยินดีแล้วย่อมไม่ก่อสร้างปัจจัยนั้นๆขึ้น ครั้นไม่ก่อสร้างแล้วก็ไม่เร่าร้อนอยู่เพราะความแผดเผาของความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจ บุคคลเหล่านั้นย่อมหลุดพ้นไปจากความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจ เรากล่าวว่าเขาหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้